ถึงที่พักคือแดมปูสอะประมาณแบบหกโมงเย็นน่ะ
โอ้เดี๋ยวนะ
ทุ่มหนึ่งหกเออทุ่มหนึ่งด้วยซ้ำสามชั่วโมงแต่พี่พี่ประมาณหกโมงพี่ก็ถึงแต่อย่าลืมว่ามันมืดเร็วไง
นี่คือสามชั่วโมงกว่าๆครับ
เออก็จะแบบว่า แล้วที่พักก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าสาหัสมาก เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะ กันยาตุลาพฤศจิกาเป็นช่วงพีค
อย่างนี้ ครับ
ของการเทรค ดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำอย่างยิ่งคือจองที่พักไปก่อน
โอ้แล้วจะรู้ได้ไงว่าข้างบนมันเป็นโรงแรมไหนยังไงจะไปนอนที่ไหน
อ่า ไกด์เนี่ยจริงๆต้องจองที่พักไว้ให้เรา
อ๋อคือจองตั้งแต่ base camp ข้างล่าง
ถูกจองไปเลยทุกวันว่าพิกัดวันไหนเดินไปถึงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างนี้อ่ะวันแรกเนี่ยเบาๆผ่านหมู่บ้านผ่านอะไรแบบน่าดูผ่านนาขั้นบันได
ครับ ครับ
ผ่านหมู่บ้านแดมปุสซึ่งแบบคือพี่เคยไปแล้วตอนเทรคครั้งแรกพี่มาแวะไอ้ที่นี่ครั้งหนึ่งพอมองออกว่ามันสวยขนาดไหนแล้วเป็นหมู่บ้านแรกที่ยังมี
อืม
Wi-Fi อยู่
อ๋อ
นี่เดินวันที่สองจ้ะ
อ่าคือไปเจอโรงแรมปุ๊บคืนจะเป็นห้องส่วนตัวอยู่
ตื่นขึ้นมาอย่าเพิ่งสิตื่นขึ้นมาต้องดูวิวที่แดมปุสก่อน
ปุ๊บ ครับ ครับ
คือสำหรับคนมีเวลาแค่ สองสาม วันนะ
ครับ
แนะนำว่าให้เดินแค่แดมปุสก็จะเห็นวิวหิมาลัยที่สวยแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า
โอเค
มันจะเป็นเห็นยอดมัจฉาปูชเลยอดอันนาปุรณะดุลากิรียอดสูงสูงของ
ครับ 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 ที่สวยๆทั้งหมด
สวยๆในแถบหิมาลัยเนี่ยเห็นจากแดมปุสหมดเลยอ่ะเช้าตื่นมาไม่มีเชื่อป่ะความสุขอย่างหนึ่งของการเดินในระยะเก้าวันสิบวันนี้คือ
ครับ ครับ
ตื่นเช้าทุกวันมาเพื่อสบตากับหิมาลัยอ่ะกล้า
อืม
วันที่สองเดินจากแดมปุสพิกัดของพี่อยู่ที่หมู่บ้านแลนดรุก
ครับ
แต่ว่าจากแดมปุสไปแลนดรุก
ไปแลนดรู
ก็สวยเลยอ่ะตอนเช้าตื่นมาแบบสวยแล้วระหว่างทางมีน้ำตก
อ๋อครับ ครับ
เออมีทุ่งหญ้ามีหุบเขา
ครับ
คือตลอดทางอ่ะเรียกว่าเนี่ยมันก็จะมีวิถีชาวบ้านให้เราดูเราก็จะเดินผ่านตามหมู่บ้านต่างๆแวะไปเรื่อยหมู่บ้านไหนมีที่ให้นั่งแวะเราก็แวะหมู่บ้านไหนมีคาเฟ่มีที่นั่งให้กินน้ำอัดลมเราก็แวะอุดหนุนอะไรกันไปอะไรเงี้ยแต่ระหว่างทางเดินจะสนุกตรงเนี้ยมีสะพานลุ้นๆเสียวๆกันไปอย่างนี้ตลอดเอ
ครับ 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 โอ้ยอันนี้สุดๆครับ
อเนี่ยเห็นปะ
อ่า
คือระหว่างเดินเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าโอ้โหทริปนี้ผ่านไปกี่สะพานแล้ว
ครับ
แล้วสะพานมันเสียวๆอย่างนี้หมดเลย
อืม
พอไปถึงแลนดุกเริ่มไม่มีห้องน้ำในแล้ว
ไม่มีห้องน้ำส่วนตัวว่างั้นเถอะ
เออเขาจะมีห้องน้ำในห้องน้ำนอกอะไรเงี้ยแต่ความที่มันเป็นช่วงพีคพอแลนดุกเริ่มจะต้องแบบใช้แชร์ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่ง
ครับ ครับ
ก็ชีวิตหลังจากนี้ไปเริ่มต้องทำใจยอมรับกับการที่อาบน้ำรวม
โอเค โอเคห้องน้ำรวม
ใช้ห้องน้ำรวม กลิ่นสหประชาชาติขึ้นเรื่อยๆแล้วก็คือทุกอย่างเริ่มไม่สะดวกสบาย
โอเค โอเค
Wi-Fi ไม่ต้องถามหาแล้ว
แลนดุกไม่มีแล้ว
เริ่มไม่มีแล้วบางบางที่พักอาจจะมีแต่ความที่ช่วงที่ไปมันพีค
เริ่มอ่อนเหลือเกิน
พอพีคปุ๊บแค่มีเตียงให้เรานอนก็ดีแล้วเนี่ยเนี่ยหน้าตาที่พักก็จะเป็นประมาณเนี้ยกล้า
อ๋อโอเคโอ้โหคุณพระ
เออเป็นห้องเป็นซอกเข้าไปมีเตียงวางอยู่สองเตียงบางห้องสามเตียงบางห้องสี่เตียงนี่เราเดินกันถึงไหนแล้ววะ
ครับ แลนดรุก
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 โอ้ตายแล้ว
เราจะจบเลยไหมพี่วันนี้หรือว่าต้องมาต่อกันยังไงดี
สงสัยต้องต่อนี่เพราะฉันนี่มันแค่จุดที่สองเองนะ
นี่เพิ่งครึ่งทางด้วย
ไม่ถึงครึ่ง
โอเคโอเค
มีแลนดรุกแลนดรุกไปชมลงชมลงไปโอ้โหอีกหลายจุดน่ะ
บัมบู
นี่ยังไกลไกลจาก base camp มากเลยนะ
โอเค ครับ
เออมีแบมบูมีดุลลลี่มีมัจฉาปุชเล base camp ก่อนจะไปอันนาปุรณะ base camp
โอเค
เห็นทีเราจะต้องต่อครั้งหน้าแล้วกล้า
ดีกว่าครับจะได้ละเอียดแล้วก็เดินทางขึ้นไปเราจะได้ ได้ข้อมูลแน่น
เออ
นะฮะวางแผนกันได้ดีๆนะครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วแต่ว่านี่นะใครสนใจดูรูปเข้าไปดูรูปใน
โอเค
ไอ จี ฉันได้นะจ๊ะ
อ่าโอเค
รูปที่
follow แล้วนะพี่
ฉันเห็นแล้วล่ะ
เรายังไม่ follow กลับด้วยอะดูดิเซเลบพวกอย่างเงี้ย
อุ๊ย อุ๊ยมีการฟ้อง มีการฟ้อง
<laughs> โอเคโอเค
โอเคอะก้าพี่ขอโทษ
ได้ ได้ครับ
แต่ว่าใครที่ดู ไอ จี ไม่อิ่มตามไปดูรูปที่งานนิทรรศการของพี่ได้
ครับ โอ้ยยา
เขามี
อ่ะโปรโมทก่อนพี่โปรโมทก่อนจากกัน
เขาก็พอเขาก็พอจะมีบ้างนิทรรศการภาพถ่ายหนึ่งศูนย์สอง
ครับ
Exotic Journeys
ครับ
ของพี่เอง
โอ้โห
ชวนกล้าไปดูด้วยชวนคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ได้ครับ โอเค
ใครที่ว่างๆแล้วไปแถวสีลม
ครับ ครับที่ไหนครับ
ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยตรงสำนักสีลม
อ๋อเพิ่งไปทำเรื่องธุรกิจทางการเงินมาตรงนั้นมา
ผลักประตูเข้าไป
<laughs> มันจะเป็นลานกว้างๆนั่นคือรูปของพี่การเหรอครับเนี่ย
จะมีลานกว้างแต่ก็ จะไม่กว้างแล้วเพราะจะมีรูปฉันไปยืนอยู่ดักทุกคนอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เลย
<laughs> โอเค โอเค
รูปเสมือนจริงรูปเท่าตัวจริง
ได้
ข้างในมีภาพจากการเดินทางหนึ่งร้อยสองประเทศนะคะตามไปดูกันได้
ครับ วันไหนพี่การจะไปต้องมีเข้าไปยืนถ่ายรูปกับบูธบ้างไหมหรือยังไงจะได้ไปวันนั้นเลยไงครับ
อ๋อก็มีบ้างก็ไปบ้างเออไปไม่เจอก็ดูรูปไปก่อน
อ่าอ๋อก็แวะเวียนแล้วแต่แล้วแต่สะดวกแล้วแต่สะดวก โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
นะ เชิญชวนกันนะคะสำหรับแฟนเที่ยวนี้ขอเมาท์
นะครับ โอเคอย่าลืมไปแล้วกันนะครับธนาคาร
ค่ะ
ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสาขาสีลม
ใช่
อย่างงสีลมนะครับสำนักสีลมนะครับอ่ะเดี๋ยวติดตามรายการเที่ยวนี้ขอเมาส์ได้ต่อในครั้งหน้าจะไป
ครั้งหน้าจะไปแล้ว base camp
trekking กันต่อนะครับที่ประเทศเนปาลตอนนี้เรามาประมาณประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
ถูกอ่า
นะฮะแล้วก็รู้วิธีการเตรียมตัวไปแล้วครั้งหน้าจะมาแบบทริปเต็มๆของพี่การว่าเดินไปถึงไหนกันแน่
ได้
ก่อนจบรายการนะครับขอขอบคุณด้วยกับเสื้อผ้าเท่ๆจาก Guess นั่นเองนะครับแล้วมาติดตามกันใหม่กับเที่ยวนี้ขอเมาส์ในครั้งหน้านะครับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ